นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลครับได้ระบุถึงการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลในงบปี 2565 ว่าจากการติดตามข้อมูลประเมินว่าการจัดสรรงบประมาณในครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดสรรตามที่หน่วยงานราชการเสนอมาตามปกติตามระบบราชการซึ่งก็มองว่าไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันซึ่งปัจจุบันนะครับประชาชนอยู่ในภาวะวิกฤตสิ่งแรกที่จะต้องยกเป็นวาระแห่งชาติก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้ประชาชนสามารถก้าวพ้นจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดไปได้รวมทั้งมีผู้ติดเชื้อและ มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับรวมไปถึงปัญหาเศรษฐกิจที่ส่งผลอย่างหนักซึ่งสองเรื่องนี้ถือว่าประชาชนได้รับผลกระทบอย่างสาหัสสิ่งจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องจัดสรรงบประมาณในการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนครับ นายณัฐชายังระบุว่าจากการที่ติดตามรายละเอียดงบประมาณในเบื้องต้นก็พบว่าการจัดสรรงบในส่วนของกระทรวงกลาโหมยังอยู่ในอันดับต้นๆที่ได้รับการจัดสรรนะครับซึ่งตนเองก็ไม่แปลกใจเนื่องจากผู้นำรัฐบาลนั้นเป็นอดีตนายทหารแต่ไม่ว่าอดีตใครจะเป็นใครสิ่งสำคัญก็คือการใช้เงินจะต้องให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากที่สุดเพราะว่าเป็นเงินที่มาจากภาษีของประชาชนขณะที่งบประมาณในส่วนอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของงบกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการคลังก็มองว่าในสถานการณ์วิกฤตอย่างนี้ยังไม่ตอบโจทย์และยังมองไม่เห็นว่าจะช่วยพี่น้องประชาชนให้พ้นวิกฤตทั้งเรื่องของสาธารณสุขและเศรษฐกิจได้อย่างไรโดยหากการจัดสรรงบประมาณยังเป็นแบบเดิมการแก้ไขปัญหาก็จะไม่ประสบความสำเร็จครับ ยังมีการย้ำว่าในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งจะเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นตนเองจะติดตามการจัดสรรงบประมาณในส่วนที่จะไปช่วยเหลือเยียวยาประชาชนซึ่งหากไม่มีหรือมีการจัดสรรงบประมาณค่อนข้างน้อยก็เตรียมสอบถามถึงความชัดเจนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ